ปี สองพันยี่สิบห้า Honda Type R กลับมาอีกครั้งพร้อมความแรงและดีไซน์ที่เหนือชั้นกว่าเดิม รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่หลงใหลในความเร็วและสมรรถนะที่แท้จริง Honda Type R สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในรถสปอร์ตแฮชแบ็กที่ทรงพลังและสมบูรณ์แบบที่สุดของ Honda ในตอนนี้ มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ สองจุดศูนย์ ลิตร วี เทค ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยสามสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองได้อย่างฉับไว ระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดถูกปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่เป็นเอกลักษณ์และดุดันตามแบบฉบับของ Type R แท้จริง ดีไซน์ภายนอกของ Honda Type R สองพันยี่สิบห้า ถูกพัฒนาให้มีความโฉบเฉี่ยวและดุดันมากขึ้น เส้นสายรอบตัวถังถูกออกแบบให้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ กันชนหน้าใหม่ขนาดใหญ่พร้อมช่องระบายอากาศแบบสปอร์ต เสริมด้วยสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่และดิฟฟิวเซอร์ที่ช่วยเพิ่มแรงกดให้กับตัวรถเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ไฟหน้าแบบเลดทรงคมพร้อมไฟกลางวัน Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับภาพลักษณ์โดยรวม ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วถูกออกแบบเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ มาพร้อมยางสมรรถนะสูงจากมิชลินไพลอตสปอร์ตที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนอย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ Honda Type R สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์แบบสปอร์ตเต็มขั้น เบาะนั่งแบบ bucket seat ห่อหุ้มด้วยผ้าสีแดงที่เป็นสัญลักษณ์ของ Type R ให้การโอบกระชับขณะเข้าโค้งอย่างมั่นใจ พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมโลโก้ R กลางวงมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ในโหมดสปอร์ตได้อย่างละเอียด หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบจุดสอง นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose เพิ่มความเพลิดเพลินขณะเดินทาง ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติแยกฝั่ง และวัสดุตกแต่งภายในใช้คาร์บอนไฟเบอร์แท้เพิ่มความหรูและสปอร์ตไปพร้อมกัน ด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda Type R สองพันยี่สิบห้า ถูกยกระดับให้เหนือกว่าเดิมอย่างชัดเจน ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Damper System ปรับระดับได้ตามสภาพถนนและโหมดการขับขี่ มีให้เลือกถึง สาม โหมดคือ Comfort Sport และบวก R ซึ่งโหมดบวก R จะปรับทุกอย่างให้พร้อมสำหรับสนามแข่งทั้งคัน ระบบเบรกจาก Brembo ด้านหน้าขนาดใหญ่ช่วยให้การหยุดรถมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ถูกจูนให้มีความแม่นยำสูงตอบสนองทุกการหมุนมืออย่างทันใจ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและการกระจายแรงบิดไปยังล้อหน้าได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อให้รถสามารถเข้าโค้งได้อย่างคมและนิ่งมากขึ้นแม้ในความเร็วสูง ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Type R สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Honda Sensing ที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist และระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองหลังแบบมุมกว้าง และระบบตรวจจับแรงดันลมยางแบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง Honda Type R สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงรถที่สร้างมาเพื่อความเร็วเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่ให้ความสมดุลระหว่างพลังและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน คุณสามารถขับไปทำงานหรือออกทริปไกลๆได้ โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้าระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลในโหมดคอมฟอร์ตช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือถนนครุขระเป็นเรื่องง่าย ขณะที่เสียงเครื่องยนต์และการตอบสนองในโหมดสปอร์ตหรือบวก R จะทำให้คุณสัมผัสถึงจิตวิญญาณของรถแข่งทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง ราคาของ Honda Type R สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะเริ่มต้นราว สองจุดแปด ล้านบาทในตลาดไทยซึ่งถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วและต้องการรถที่ทั้งแรงและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Type R คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามนอกจากนี้ Honda ยังรับประกันคุณภาพและการบริการหลังการขายที่มั่นใจได้ตามมาตรฐานระดับโลก หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในความเร็ว ความแม่นยำและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ Honda Type R สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดรถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่พละกำลัง แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันของ Honda ในทุกรายละเอียด ตั้งแต่การออกแบบจนถึงการประกอบที่ใส่ใจทุกจุด เพื่อให้ได้รถที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคนรักความเร็ว และอย่าลืมกดติดตามช่อง AhsanGarage เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุดแบบละเอียดครบทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตรถซีดานหรือรถ เอส ยู วี รวมถึงข่าวสารในวงการยานยนต์ทั่วโลก หากคุณไม่อยากพลาดอัปเดตเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆ เช่น Honda Type R สองพันยี่สิบห้า ต้องกด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปรีวิวคุณภาพจาก AhsanGarage ที่พร้อมพาคุณเข้าสู่โลกของยนตรกรรมในแบบที่แตกต่างและเต็มไปด้วยพลัง